สวัสดีครับผมเซลล์หนึ่งที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับบริษัทโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์กม.9 นะครับซึ่งวันนี้มากับโปรโมชั่นโดนๆอีกหนึ่งคลิปนะครับก็คือ ลูกค้าที่กำลังจะออกรถ REVO 10 ประตูยกสูงนะครับ ก็คือรับดอกเบี้ย 0% กันไปเลยนะครับโดยเงื่อนไขนะครับลูกค้าจะต้องดาวน์ที่ 25% นะครับผ่อน 4 ปี 5 ปี 6 ปี แล้วก็ 7 ปีนะครับผมทำโปรโมชั่นให้ 7 ปีกันไปเลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นรถตัวที่ฮอตมากๆเลยนะครับถือว่าขายดีนะครับด้วยโปรโมชั่นที่บอกไปเมื่อกี้นะครับซึ่งรุ่นรถที่ร่วมโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเป็น REVO 10 ประตูยกสูงนะครับเกรดรุ่นก็คือ Entry Mid แล้วก็ High นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับก็เข้าร่วมโปรโมชั่นตัวนี้เหมือนกันนะครับ รถคันที่จะเตรียมส่งมอบด้านหลังนะครับเป็น REVO 4 ประตู 2.4 Mid นะครับเกียร์ธรรมดาสีขาวนะครับถ้าเป็นสีธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 891,000 บาทนะครับแต่ถ้าสีขาวราคาจะอยู่ที่ 884,000 บาทนะครับเรามาดูกันลูกค้าได้ดอกเบี้ย 0% กันไปแล้วได้ของแถมอีกครบนะครับ โอเคไปดูด้านในกันเลย ครับรถตัวนี้เหมือนที่บอกนะครับจากคลิปก่อนๆที่ลูกค้าได้ดูมานะครับก็คือเป็น REVO 2.4 Mid นะครับซึ่งน่าจะเป็น Mini Rocco กันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวดูของแถมชิ้นแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือลูกค้าใช้งานได้จริงนะครับ ก็คือเป็นตัวค้ำโช้คนะครับค้ำโช้คก็คือค้ำฝากระโปรงหน้านะครับมันเปิดใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับก็คือมีการติดตั้ง2แบบนี้ให้ลูกค้ากันไปเลยนะครับ ครับผม ส่วนตัวรถนะครับก็เหมือนที่บอกครับหน้าด้วยโฉมมินิโลโก้ครับผม ก็มีการตกแต่งก็คือตัวนี้มาจากโรงงานกันหมดแล้วครับมีซุ้มล้อให้ มีล้อตัวปัด two-tone นะครับสี two-tone ขอบ 18 กันมาแล้วนะครับของแถมก็คือเรามาดูกันก็คือตัวฟิล์ม ผมแถมเป็นเกรดเซรามิกให้ลูกค้านะครับลูกค้า feedback ได้เลยครับเบอร์ 40 60 80 นะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับแล้วก็มีการติดตั้งตัวกันสาดนะครับเป็นงานแท้ของ Toyota ให้ลูกค้ามาด้วยนะครับผม ด้านท้ายก็มีการติดตั้งตัว ครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ผมว่ามันเป็นสีดำนะก็คือไม่ว่าเป็นตัวรถสีอะไรผมว่ามันพอติดมามันก็ดุกว่าเดิมนะครับ ครับผมดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเกรดมิดนะครับเกรดมิดก็มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ 6 จุดนะครับก็คือด้านหน้า 2 จุดด้านหลังอีก 4 จุดมาให้จากทางโรงงานแล้วนะครับ ก็ตัวมิดเราก็มีกล้องถอย นะครับเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับตัว มันก็ไปขึ้นหน้าจอในตัวรถนะครับ รายการของแถมตัวอื่นนะครับก็มาดูกันนะครับก็คือมีการติดตั้งกระบะไลเนอร์แท้ของงานโตโยต้าเลยนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นการตัว ผ่อนแรงฝากระโปรงหลังนะครับตัวนี้เปิดปิดได้อย่างง่ายดายเลยครับเบานิดเดียว ครับผม ครับเดี๋ยวดูภายในตัวรถกันนะครับ ตัวรถนะครับก็ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับเบาะก็ปรับฝั่งคนขับ ไฟฟ้าแล้วครับ ตัวจอก็รองรับ Apple CarPlay เหมือนเดิมครับ Android Auto ครับผม ตัวคันนี้มีการติดตั้งกล้องหน้านะครับกล้องบันทึกหน้า ให้ลูกค้ากันไปด้วย นะครับ เหมือนที่บอกนะครับคลิปนี้ผมจะมาเน้นย้ำโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้ลูกค้านะครับที่กำลังจะออกรถ REVO 10 ประตูยกสูงนะครับ Entry รุ่นนะครับ Entry Mid แล้วก็ High ครับผม ก็คือรับดอกเบี้ย 0% กันไปเลยนาน 7 ปีนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพกันเลยนะครับยังไงลูกค้าก็ทักมาผมให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกเคสทุกกรณีกันเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมฝาก ผมจะขึ้น ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมานะครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเรามาดูกันว่า จะเป็น รถรุ่นไหนโปรโมชั่นตัวไหนกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ